สำนักการศึกษาได้ดำเนินโครงการส่งเสริมทักษะวิชาการนักเรียน สังกัดกรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้พัฒนาศักยภาพทางด้านวิชาการ และแสดงความรู้ความสามารถ มีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล และนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 11 มีนาคม ถึง 29 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นายสานนท์หวังสร้างบุญ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานเปิดการแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียน สังกัดกรุงเทพมหานคร ช้างน้อยวิชาการ กลุ่มการแข่งขันการตอบปัญหาสารานุกรมไทย ประธานจัดการแข่งขัน นางพวงผกาแสงเงิน ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษ โรงเรียนฤทธิยวรรณลัย กลุ่มการแข่งขันภาษาไทย ประธานจัดการแข่งขัน นางสาววรรณพรศิลาขาว ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ โรงเรียนประชาอุทิศจันทาบอนุสรณ์ กลุ่มการแข่งขันวิทยาศาสตร์และคอมพิวเตอร์ ประธานจัดการแข่งขัน นายนิทัศน์รักไทย ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบางกะปิ นางสาวบุษราคำศรีจันทร์ ศึกษานิเทศวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ กลุ่มการแข่งขันการงานอาชีพ ประธานจัดการแข่งขัน นางสาวเพ็ญลักษณ์บุญความดี ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนาหลวง กลุ่มการแข่งขันภาษาอังกฤษ ประธานจัดการแข่งขัน นางสาวปานสิริเสาวดี ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ โรงเรียนตั้งพิรุณธรรม กลุ่มการแข่งขันภาษาจีน ประธานจัดการแข่งขัน นางพันพัฒสาแก้วคำใส ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดหลักสี่ ทองใบทิวารีวิทยา กลุ่มการแข่งขันภาษาญี่ปุ่น ประธานจัดการแข่งขัน นางสาวสุภมาศสมอนา ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดดอกไม้ กลุ่มการแข่งขันภาษามลายูและภาษาอาหรับ ประธานจัดการแข่งขัน นายทรงวุฒิ สุวรรณชาตรี ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองจอกพิทยานุสรณ์ กลุ่มการแข่งขันตอบปัญหาคุณธรรม ประธานจัดการแข่งขัน นางน้ำอ้อยแสงกระจ่าง ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดวิมุตตยาราม กลุ่มการแข่งขันนาฏศิลป์ ประธานจัดการแข่งขัน นางอติพร นินขำ ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ โรงเรียนพญามณฑาตุราชศรีพิจิตร กลุ่มการแข่งขันดนตรี ประธานจัดการแข่งขัน นายสุเมธ นาคน้อย ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบางยี่ขันวิทยาคม กลุ่มการแข่งขันศิลปะ ประธานจัดการแข่งขัน นางอนัญญา ชื่นบาน ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดอินทราวาส กลุ่มการแข่งขันโครงงาน ประธานจัดการแข่งขัน นางทรายทองตรีสัตยกุล ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ นางดวงสุมานชื่นชูจิต ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนประชานิเวศ กลุ่มการแข่งขันสื่อนวัตกรรมทางการศึกษาครู ประธานจัดการแข่งขัน นายภิรมย์ศักดิ์กิจพัฒนาสมบัติ ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ โรงเรียนวัดบางปะกอก ประธานฝ่ายสถิติและประเมินผลการแข่งขัน นางโชติภาครุเสนี ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนราชบพิตร ประธานฝ่ายจัดนิทรรศการ นายธงชัยโครทัศน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวิชากร
ประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์ นางสาววรินทร์กนกวงศ์อนันต์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนรุ่งเรืองอุปถัมภ์
ขอขอบพระคุณนายธนกร ชัยศรี ผู้อำนวยการสำนักการศึกษา และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนในการแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียน สังกัดกรุงเทพมหานคร ช้างน้อยวิชาการ มาร่วมส่งกำลังใจให้นักเรียน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่ได้เป็นตัวแทนกรุงเทพมหานคร เข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการท้องถิ่น ณ เทศบาลนครเชียงราย จังหวัดเชียงราย